สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีนะนะ ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม เอ็ม ที และสไตล์ ก็ ไม่ได้มาตกปลาให้นะนะ ได้ชมกัน แต่ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาเที่ยว ฟาร์ม ฟาร์มของเพื่อนผมนะ เป็นฟาร์มของ โพเทพ อยู่ที่ อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย มันเด็ดตรงที่ว่า เพื่อนจะรีดนมวัว ผมก็เลยแบบว่า อยากให้นาๆและท่านผู้ชมได้ดูนะ วิธีการรีดนมวัวมันเป็นยังไง ผมก็ไม่เคยชมเหมือนกันปลาน่ะ หาไปแล้ว และกินไปแล้วด้วย ไปทอดแหมาในในสระนี่แหละสระข้างๆฟาร์มนี่แหละ ไม่ได้ถ่ายให้นาๆได้ชมกัน แต่ว่าทีเด็ดคือการรีดนมวัว อยากให้นาๆได้ชม อยากให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะ ฟาร์มเนี่ยคือเนี่ยบรรยากาศฟาร์มนะครับ ก่อนเข้าฟาร์มเป็นอย่างเงี้ย แล้วก็ เข้ามาเนี่ย ที่ล้างมือเขาก็มี ตากล้องเข้าใกล้ๆหน่อย ล้างมือเป็นอ่าง ล้างมือจุ่มเท้าจุ่มอะไรปกติ ที่เข้ามาเนี่ย เพื่อนและลูกๆกำลังเตรียม ทำความสะอาด เพื่อที่จะรีดนมวัวกัน ลองไปดูกันครับ อ่ะน้ำหมายครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ครับผม ตัวนี้เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนเข้าฟาร์มครับ
อ๋อ เข้าฟาร์มนี่คือทุกคนที่เข้าไปรีดนมเหรอครับ
ทุกคนที่มาเยี่ยมชมฟาร์มต้อง ฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อ
ต้อง อ๋อครับผม
รถทุกคัน ก่อนที่จะเข้าฟาร์มครับ
อืม ครับ มันคือน้ำยาอะไรครับ
เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อ จาก ที่ ทุกคนที่เข้ามามันจะได้รับเชื้อก่อนที่จะเข้าฟาร์มปุ๊บ
ครับ
เราต้องฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนที่จะเข้าฟาร์มผม
ครับ
ทุกคนไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนก็แล้วแต่ถ้าเข้ามาต้องฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อก่อน
อืม
เพื่อป้องกันการติดโรคของสัตว์ครับผม
ครับผม อันนี้คือน้ำหมายนี่คือผสมไว้แล้วใช่ไหมครับ
ผสมไว้เรียบร้อยครับ
อืม อันนี้เตรียมฉีดพวกผมเลยใช่ไหม
อันนี้ฉีดทุกคนครับ
อืม
ไม่มีข้อยกเว้นแม้แต่หมอปศุสัตว์ก็แล้วแต่ต้องฉีดครับผม
อ๋อ อันนี้คือผมจะไปดูการรีดนมเนี่ยผมต้องฉีดด้วยเนาะ
ฉีดทุกคนครับ
ครับ อืม
อันนี้ผมจะทำให้ดูเลยว่ามันต้องฉีดยังไง
ครับ
ถ้าคุณจะผ่านเข้าฟาร์มผมต้องฉีดทุกคนครับ
ขอพรีเซนเตอร์คนหนึ่งครับ
ขอเป็นรถดีกว่าถ้าคนมันจะเปียก
<laughs>
อ๋อเป็นรถเหรอคะ
ครับผมเนี่ยมันต้องมันมันจะต้องฉีดทุกคนครับ
อ๋อ อันนี้เพื่อ
อ๋อถ้ารถ
เพื่อฆ่าเชื้อก่อนที่จะเข้าฟาร์มครับ
ค่ะอ๋อ
อ๋อ
เพราะเราจะรีดนมเนาะ
ก่อนที่จะเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มต้องฉีดยาฆ่าเชื้อครับผม
อืม ครับผม โอเคเดี๋ยวพวกผมก็ต้องฉีดกันนะขอบคุณน้าหมายมากครับผม
ครับฉีดทุกคนครับ
ครับผมเหมือนเดิมอันนี้เตรียมอะไรเอ่ย
วันนี้มาเตรียมอาหารให้วัวครับ
เตรียมก่อน
เตรียมก่อนรีด
ก็เตรียมก่อนรีดนมครับนาๆท่านผู้ชมครับ ต้องให้อาหารก่อนเหรอ
อาหารให้ที่หลังครับ
รีดนมก่อนใช่ไหม
รีดนมเสร็จถึงจะให้อาหารครับ
อ๋อแต่ว่าเตรียมเตรียมไว้ก่อนรีดนมเสร็จถึงจะให้อาหารนี่ครับ
ถ้าให้อาหารก่อนจะขี้
แต่แต่อะไรนะครับ
วัวมันจะขี้ใส่เครื่องรีด
อ๋อ วัวมันจะขี้ใส่เครื่องรีดครับนี่ครับ
เดี๋ยวเตรียมอาหารก่อน
รอเลยรอเลยครับท่านผู้ชมดูรอเลย รู้ตัวว่าจะโดนรีดรอเลยรอเลย นี่ครับ อันนี้คือ เวลา เวลาจะรีดนมวัวนะครับวัวก็จะเดินมา เดินมาจากตรงนี้นะครับแล้วขึ้นเนี่ยเข้าช่องนี้นะครับมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่รีดนมวัว ใส่ถังนี้นะครับ เดี๋ยว ยังไงผมให้ท่านผู้ชมแล้วนะนะได้ติดตามการรีดนมวัวเพื่อนผมสุดยอดมากโอเคเดี๋ยวรอติดตามครับผม
Wow.
น้ำหมายครับผมนี่ อาหารเลยครับที่จะให้วัวเหรอครับเนี่ย
อาหารของ ซี พี ครับ
อ๋อที่จะให้วัวกินเนี่ยนะ
ครับผม
และส่วนผสมนี่คือไง
ส่วนผสมแล้วแต่ฟาร์มครับผม
มัน อ๋อแล้วแต่การเร่งสูตรเอานะ
ครับผม
ว่ามันจะเร่งสูตรของวัวแต่ละฟาร์มมันยังไงนะ
ครับ ครับผม
อันนี้สูตรของเราเนี่ยสูตรของเรานี่บอกได้ไหมถ้าบอกเนี่ยบอกได้ไหม
บอกได้แต่บางฟาร์มเขาจะไม่ใช้เหมือนผมครับ
ถ้าถ้าถ้าบอกให้แบบท่านผู้ชมเขาได้แบบเป็นวิทยาทานเนี่ยพอจะได้ไหม
ได้ครับ
อ่าอันนี้มันคืออะไรบ้างเนี่ยหมายเนี่ย
อันนี้เป็นอาหารสูตร ถ้าวัวรีดใช้ผมใช้ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดนะวัวรีด
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อันนี้ใช่ไหมน้าหมาย
ใช่ครับ
อันนี้คือ อันนี้นะส่วนอาหารวัวรีดใช้เท่าไหร่ครับน้าหมาย
ใช้ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วต่อไปเลยน้าหมาย
แล้วก็ตามด้วย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ กับลำ
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นี่คืออะไรครับ
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ คืออาหารของ ซี พี ใช้ เป็นกากถั่วเหลือง
อ๋อ
สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
กากถั่วเหลือง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
แล้วก็ตามด้วยอันนี้เนาะ
ครับผม
ลำ
ลำลำข้าว
ลำข้าวครับเป็นลำข้าวหอม
ครับผมข้าว
ลำข้าวหอมอืมอันนี้เป็นสูตร
มันเป็นสูตรเฉพาะฟาร์มครับ
สูตรเฉพาะฟาร์มของโพเทพเลยเนาะ
ครับผม
โหสูตรเฉพาะฟาร์มโพเทพเลยสูตรนี้นี่เร่งเขาเรียกว่า
ครับ น้ำนมไม่ค่อยลดครับ
เลี่ยงน้ำนมดีมากเลยน้ำนมไม่ค่อยลด
ครับผม ครับผม
นี่ครับท่านผู้ชมก็ ลองเอาไป
ใช้ดูเผื่อแล้วแต่ฟาร์มครับความคิดเห็นของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับ
ใช้ดูนะว่า อืม อืมแต่สูตรนี้นี่คือฟาร์มโพเทพใช้มาแล้ว
ใช้มาแล้ว
มัน
น้ำนมไม่ค่อยลดครับ
น้ำนมดีมากครับได้น้ำนมดีมากทั้งเช้าและเย็นได้น้ำนมดีมากครับผมสูตรนี้
ครับ ครับผม
อืมขอบคุณน้ำหมายมากครับผมโอเคเดี๋ยวติดตามการรีดนมครับ อันนี้คอกนี้นะครับก็จะเป็น วัวที่เตรียมจะรีดนมนะน้าหมาย
ใช่ครับ
นี่เตรียมที่จะรีดนมนะครับมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ หกตัวนะ
ครับผม
แต่คอกนู้นนะน้าหมายคอกนู้นมันคืออะไร
คอกนู้นวัวรอคลอดครับ
วัวรอคลอดนี่คือ
ท้องประมาณ เจ็ดแปด เดือนครับผม
อ๋อยังตอนนี้ยังรีดไม่ได้
ยังรีดไม่ได้ครับ
รีดนมไม่ได้ท่านผู้ชม
ต้องคลอดก่อนเรียบร้อยถึงจะรีดได้ครับ
อ๋อต้องคือคลอดเสร็จแล้วถึงจะรีดนมได้ท่านผู้ชมมันก็เลยเหลือที่เตรียมรีดเนี่ยนะหกตัว
ครับผม
แต่คอกนู้นไม่รู้ท่านผู้ชมได้เห็นเปล่าสามตัวนะครับสามตัวนั่นคือ
รอ
รอรอรีดอ่า
รอคลอด
รอคลอด
คือรอคลอดก่อนแล้วค่อยรีดนะท่านผู้ชมนะเนี่ยตอนนี้
รอคลอด
น้องบิ๊ก เตรียมทำความสะอาดแล้วนะ ทำความสะอาดเพื่อที่จะรีดนมใช่ไหมน้าหมาย
ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยสิ
ทำความสะอาดแล้วก็เพื่อจะเอาขึ้นมา
อ่า ขึ้นมาบนแท่นนี้
บนแท่นแท่นรีดนี้ครับ
อืมทำความสะอาดทีละตัวเลยใช่ไหมน้าหมาย
ใช่ครับผม
อืมนี่ตอนนี้น้องบิ๊กทำความสะอาดอยู่ครับ นี่น้องอะไรเอ่ยจุงมาเนี่ย
บอส
น้องบอสจุงมานี่คืออะไรวัวตัวนี้เป็นวัว
ตัวนี้วัวคลอดใหม่
วัวที่ วัวคลอดใหม่ครับมัน
คลอดใหม่ยังไม่สมบูรณ์ยังรีด
ใช่ครับ
ยังรีดนมส่ง
นี่เหมือนคนที่นั่งเอารองเท้าแล้วไม่มีรองเท้า
ไม่ได้ตอนนี้ยัง
เพิ่งคลอดไปได้วันสองวันนี่เนาะ
ครับผม
ตอนนี้ยังลุกๆนั่งๆอยู่เลยอ่ะ
ครับผมยังไม่แข็งแรงครับ
ดูได้ครับเนี่ยหางยังชี้อยู่เลยนะผู้ชมลองดูครับ นี่ชื่อน้องม้า
ไอ้น้องม้าครับ
โอ้น้องม้าตัวนี้หน้าเหมือนม้ามากเลยท่านผู้ชม น้องม้าจะเป็นตัวแรกครับผม จะเป็นตัวแรกที่โดนรีดนม เดี๋ยวรอท่านผู้ชมติดตามครับผม
ไอ้สัตว์
นันเบิร์ดมาทำอะไรครับเนี่ย
ผมจะมาจะมานั่งงัว
อันนี้เขามารีดนมวัวกันนะ
อ๋อ
นันเบิร์ดเอาปืนมาทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ผมจะมาจัดงัว
ถึงครับท่านผู้ชม
มามา มามาเร็ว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 
น้องบิ๊ก น้องบิ๊กพาไปแล้วครับ พาตัวแรกครับคือน้องม้าพาขึ้นมารีดนมนะครับตัวแรกตอนนี้ผมก็ได้ฉีดล้าง ยาฆ่าเชื้อหมดแล้วนะครับก่อนที่จะมาการถ่ายทำที่ฟาร์มของ สมหมายเนี่ยครับโพเทพเนี่ยครับ
มามาลูกมา มามาเร็ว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 
นี่ครับตอนนี้น้ำหมายครับคือฟาร์มโพเทพนี่นะครับ กำลังจะทำการรีดนมครับ
มามา มาลูกมาขาขา มาขยับมาเร็ว
เอาตัวนี้นะต้องจุ่มมาได้
มาอีก อีกขยับมาอีก เร็วขยับมา
นี่ครับน้ำหมายกำลัง
ขยับมา
คุยกับน้องม้าอยู่ครับ น้ำหมายบอกว่าเป็นคลอรีนน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนที่
ก่อนที่จะรีด
จะรีดดูดออกลงถังครับผม
เป็น น้ำยาฆ่าเชื้อและตามด้วยผ้าแห้ง
โอ้โหฟาร์มโพเทพนี่เขามาตรฐานจริงเนาะ
ตามด้วยผ้าแห้งเสร็จปุ๊บ ตรวจ ตรวจนมก่อนรีดครับผม
ตรวจนมครับผมท่านผู้ชมตรวจนมก่อนรีดครับ ตรวจนมยังไงครับน้าหมาย
รีดนมออกประมาณ
โอ้โหนี่ดึงแล้วครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับผม
จะมีขีดอยู่ตรงนี้
มีขีดอยู่ครับท่านผู้ชม
วันรอยขีดนี้ปุ๊บเดี๋ยวผมตรวจให้ดูครับ
นี่นะครับน้ำหมาย
อันนี้เป็นน้ำยาตรวจเต้า
น้ำยาครับน้ำยาตรวจครับ
น้ำ น้ำยาตรวจเต้าเราก็แกว่งซ้ายแกว่งขวาอย่างนี้
แกว่งแล้วยังไงครับน้ำหมาย
ถ้ามันเป็นเจล
เป็นเจล
เป็นเจลปุ๊บแสดงว่าถ้าเป็นเต้านี้ มันจะเป็นเจลแล้วนมจะเป็นเขาเรียกว่านมเป็นแมส
เป็นเจล นมเป็นแมส
ครับผม
นมเป็นแมสนี่คือนมจะเป็นแบบ
เป็น
คล้ายๆว่ามันไม่ใสหรือมันมัน
ครับผมแล้วมันก็จะส่งไม่ได้ถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ถือว่าปกติครับ อย่างนี้ส่งได้รีดส่งได้เลย
ปกตินี่คือเต้าไหนนะหมายคือเต้านี้
เต้านี้เต้านี้เต้านี้
เต้าสามเต้า
สามเต้าถ้าสมมุติว่าเต้านี้เป็นเจลส่งไม่ได้
อ๋อคือตอนเนี้ยสี่เต้าเราส่งได้หมดแล้ว
ครับผม
อ๋ออันนั้นน้าหมายอธิบายให้ฟังว่าถ้าส่งไม่ได้คือเต้าไหนเนี่ยมันจะเป็นเจล
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับน้าหมายลุยเลย
ครับผม
สุดยอดนวัตกรรมครับผมฟาร์มโพเทพ ครั้งแรกเลยครับผม เอ็ม ที และสไตล์เพิ่งได้มาเจอการดูด รีดน้ำนมครับผม ไหลดีไหมน้าหมายไหลดีไหม
ไหลดีครับตัวนี้ปล่อยนมดีมากครับ
ไหลดี โอ
ไม่ต้อ้งรีบก็ปล่อยครับ
อ๋อ ผมผมถนัดดูดเนี่ยผมไม่ถนัดรีด
<laughs> ตัวนี้เป็นตัวที่สองครับ ทำเหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิมคือเราจะเช็ดยาฆ่าเชื้อเช็ดอะไรเนาะ
ครับผมเช็ดน้ำยาฆ่าเชื้อก่อน ทำความสะอาดทุกเต้า ใช้ตัวละหนึ่งผืนนะครับ
เร็ว
เช็คทุกตัวทุกเวลา ฟาร์มอื่นผมไม่รู้แต่ฟาร์มผมเช็คทุกเวลาครับ นี่นะพี่เบิร์ตมันจะมีขีดของมันนะ เราก็จะ
โอ้ลมไหลมากเลยอ่ะน้องม้า
น้ำยาตัว น้ำ
ไหวไหมอ่ะ
น้ำนมตัวนั้น
นี่เสีย
รีดเอง
เสียคนล่าสุดเลยเนี่ย
รีดเองทำเองทุกอย่างครับ
อื ผมลืมแนะนำท่านผู้ชมไป
อันนี้เป็น จุ่มเต้าหลังรีดครับผม
จุ่มเต้าหลังรีดคืออะไรครับ
ป้องกันการติดเชื้อเพราะว่า
อ๋อ
เวลาเรารีดนมปุ๊บ รูนมมันจะเปิด ประมาณครึ่งชั่วโมงเราต้องจุ่มเต้าเพื่อน้ำยาตัวนี้จะไปปิดเต้ามัน ประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
เต้านมเขาถึงจะปิด ป้องกันเชื้อเข้าไปใน
อืม
เต้านมเขาป้องกัน
หลังการดูด
การรีด
หลังการรีดต้องใช้ตัวนี้ฆ่าเชื้อ
ใช่ครับผม
อืม
เป็นน้ำยา สาม พี
ครับ นานาท่านไหนครับฟาร์มไหนครับสนใจ หัวเชื้อมีขายไหมเนี่ย
หัวเชื้อไม่มีครับต้องที่สหกรณ์อย่างเดียวครับผม
อ๋อ อีกหน่อยนะวันข้างหน้ามีแน่หัวเชื้อเนี่ยของฟาร์มโพเทพเนี่ย
อีกหน่อย ครับผม จะมีหัวเชื้อมาขายผมจะขายเองครับ
ใช่ของโพเทพเนี่ยโอเคแน่นอนเดี๋ยวรอท่านผู้ชมครับรอสั่งซื้อได้เลยจากฟาร์มโพเทพเนี่ย
ครับผม รอท่านผู้ชมติดตามเยอะๆเดี๋ยวผมจะขายเองครับถ้าใครสนใจติดต่อได้ที่
ขายเองหัวเชื้อนะ หัวเชื้อเลี้ยงนม
หัว
ใช่ไหมหัวเชื้อเลี้ยงนมใช่ไหม
หัวเชื้อป้องกันการติดเชื้อ
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาน้ำยาดูครับตัวนี้เลยครับใช้ดีมาก ตัวนี้นะครับ ใช้ดีมากครับ
สามสี่
เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ไปหาซื้อเองเราก็ไม่ได้ขายหรอก <laughs>
ไม่ได้โปรโมทนะครับอันนี้
ตัวนี้ น้องม้า น้องม้ารีดเสร็จแล้วครับท่านผู้ชมเว้ยตกใจเลย <laughs> น้องม้ารีดเสร็จแล้วแต่รอ รอน้ำหมายนะครับเจ้าของฟาร์มโพเทพเนี่ยทำฟาร์มฆ่าเชื้อเต้านมเดี๋ยวปล่อยลง
อ้าวยอมยอม
ปล่อยกลับเข้าสู่ คอกแล้วนะคอกนู้น
ครับผมว่าผมรู้ทุกตัวครับ ถ้าไม่รู้ เฉยลูกเฉยเฉย เฉยลูกเฉยเฉยเออเฉย อ่ะ บอกเฉยเขาจะเฉยนิ่ง เดี๋ยวจุ่มเต้าตัวที่รีดก่อน ป้องกันการติดเชื้อ เพราะว่าต้องรอพร้อมเพื่อน ไอ้พวกนี้ก็ต้องรีบปล่อยนม
รอ รอก่อนนะจ๊ะ
อัน อันนี้คือตัวที่รีดนมเสร็จแล้วนะครับ รอเขาเรียกว่าอะไรรอทานอาหาร อันโอชะนี่ครับแต่ว่าตอนนี้ ยังทานไม่ได้ครับผม ต้องรอเพื่อนๆอยู่ เพื่อนๆอยู่อีกสามตัว นี่ครับอาหาร นี่ครับ รอต่อไปนะหนู รอเพื่อนๆก่อน วันนี้ครับ ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันครับเพราะเย็นมากแล้ว ผมก็ต้องกลับ ไกลด้วย ขอบคุณวันนี้ขอบคุณฟาร์มโพเทพ แล้วก็ผมยัง ไม่ได้ลาเจ้าของฟาร์มผมเลยเดี๋ยวผมไปลาเจ้าของฟาร์มก่อนครับ ก่อนปิดคลิปให้ท่านผู้ชม มาสวัสดีครับเจ้าของฟาร์ม นี่ครับน้าหมายเจ้าของฟาร์ม
โอเคขอบคุณมากที่มาเยี่ยมชมครับผม
ฝากอะไรไหมน้าหมายฝากอะไรไหม ฝากอะไรเกี่ยวกับฟาร์มโพเทพหน่อย
ฝากติดตามและฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนผมด้วย
อ่า เพื่อนผมที่ไหน
เพื่อนผมนี่ครับเพื่อนผม
อ๋อเอ็มที และสไตล์ครับอันนี้
เอ็มทีไลฟ์สไตล์
วันนี้ผมได้มาเยี่ยมเพื่อนเพื่อนเก่าเพื่อนร่วมงานครับผมก็คือน้าหมายที่เปิดฟาร์ม
มาจากอยุธยามาไกลเลยเนี่ยมาถึงสุโขทัย
เปิดฟาร์มโพเทพเนี่ยครับก็คือเป็นวัวเกี่ยวกับวัวนมวันนี้ผมไม่ได้ไม่ได้ออกหมายตกปลาให้นาๆให้ท่านผู้ชมได้ชมแต่ว่าผม มาทำคลิปเกี่ยวกับการรีดนมวัวของแพโพเทพให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ก็วันนี้ผมมาตั้งแต่ บ่ายๆวันนี้มันเย็นแล้ว นะสมควรแก่เวลานะน้าหมายเนาะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ไม่ว่ากันเดี๋ยว โอกาสหน้านะน้าหมายเนาะ
ครับผม
มาเยี่ยมมาเยี่ยมชมฟาร์มโพเทพกันใหม่
โอกาสหน้าเชิญมาใหม่ครับผม
เนาะโอกาสหน้ามาเยี่ยมชม
ค่ะ
ฟาร์มโพเทพกันใหม่ครับ โอกาสหน้าน่าจะได้ชมวัวสักสามสิบตัวเนาะ
ได้ครับ ตอนนี้ยังมีสิบสี่สิบห้าตัวอยู่
<laughs> โอเคครับผมขอบคุณท่านผู้ชมมากครับที่รับชม
ขอบคุณครับผม
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่เบิร์ดครับ